เฮีย ชะชะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ซ้อมมวยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปวิ่งกันนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ฟิตเนสเลยดีกว่า
ป่ะลุย
Let's go
รู้เรื่องเรื่อง
เขาต่อยกับเธอได้เลยนะ
เฮ้ย
เขาเวทเดียวกับเธอเลย
เดี๋ยวก็ นู่นอะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวกำแพงแตกอะ
ก็เสยค่ะ เพราะว่าอะไร
ไม่ต่อยอัดกันเดียนู่นเลยโอ้โหอะไรไปวิ่งดีกว่า
เขาโหดอะแก
Let's go โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ฟิตเนสแล้วครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาแนะนำกับเจ้าของนะครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับผมครับผมขอบคุณมากๆเลยครับตลอดสองไฟต์สามไฟต์ที่ผ่านมาเนี่ยทีโอยิมเนี่ยดูแลเราเป็นอย่างดีเลยครับผมก็ใครที่มาจากผมเนี่ยมีส่วนลดด้วย อ่าครับผมก็ใครที่มาจากผมนะมีส่วนลดด้วยครับที่ทีโอยิมครับผมก็ที่นี่ครับผมไว้ใจครับที่เดียวครับที่ผมมาออกกำลังกายครับผมจัดไปครับไฟต์นี้ต้องขอบคุณทีโอยิมครับผม
อ่า
รู้เรื่องไปไปวิ่งกันจัดไปครับลดน้ำหนักต่อ ปฏิมันขาดตรงที่ริมโอ้โคตรหล่อ ไอ้เหี้ยแม่งหล่ออ่ะใครวะ นี่
โอเคค่ะตอนนี้เราก็มานั่งรอบังจูวิ่งหนึ่งชั่วโมงนะคะก็คือไฟท์ที่แล้วที่แพ้นะส่วนหนึ่งก็คือมาจากที่บังจูกดดันตัวเองด้วยนะคะก็คือแบบว่า เหมือนจะต้องทำทุกอย่างให้ perfect ที่สุดแล้วก็ดีที่สุดถ้ามีคนบอกว่าบังจูซ้อมไม่เต็มที่อันนี้ขอบอกเลยว่า ถ้าไฟท์ที่แล้วกับไฟท์นี้เนี่ยไฟท์ที่แล้วบังจูแบบซ้อมเต็มที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์มากแบบเกินด้วยร้อยยี่สิบด้วยมันเลยเป็นแบบบทเรียนของไฟท์ที่แล้วนะว่าบางทีสิ่งที่เราแบบ perfect เกินไปหรือเต็มที่เกินไปอ่ะ บนเวทีมันมีหลายอย่างที่เราไม่คาดคิด ไฟต์นี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บังจูด้วยนะคะส่วนเราก็ไม่ว่าผลจะเป็นไงก็ยังเป็นกำลังใจให้บังจูเหมือนเดิมในไฟต์ที่แล้วแพ้และถ้าไฟต์นี้เป็นยังไงก็ยังไม่รู้แต่ว่ายังไงสุดท้ายแล้วครอบครัวก็จะอยู่ข้างๆบังจูข้างหลังบังจูคอยหนุนตลอด นะคะโอเคเป็นกำลังใจให้บังจูด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีครับผม ถ้าความต่างของจากไฟต์ที่แล้วกับไฟต์นี้เนาะก็คือไฟต์นี้ดูน้องไม่กดดันครับเป็นตัวเองแล้วแล้วทีมงานนะครับแล้วก็ตัวน้องเองก็ได้บทเรียนจากไฟต์ที่แล้วมาพอสมควร แล้วก็เราจะมาปรับปรุงในไฟต์นี้ครับรอติดตามรอเชียร์นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าน้องยังมีศักยภาพแล้วก็ยังมีของที่ยังไม่ได้ปล่อยอีกเยอะครับรอชมวันที่ยี่สิบหกนี้กันนะ
โอเคค่ะบังจูวิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอน นี่ก็กำลังทำการยืดอยู่โดยพี่อู๋นั่นเองจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
บังอูอูหลัง
หมออูอูหลังนั่นเองจ้ะทุกคน
ครับก็นี่คือโค้ชวิชาการกีฬาของผมเองครับผมก็ไฟนี้ก็ดูแลกันเต็มที่ครับบางยงบางยาก็ทุกคนครับเตรียมสูบ
เต็มที่หมด
จัดไปแต่ตอนนี้ยืดก่อน
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ยืดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกัน แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปโรงแรมกันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่โรงแรมเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขนของแล้วก็ขึ้นห้องพักกันเลย
ไปเดี๋ยวไปเอาของแล้วก็ขึ้นห้องกันดีกว่า
Let's go
มองคุยเลย
เพลงออฟเพลงออฟ
หลอกหลอกหลอก
อุ้ยเป็นออกตัวเอง
อ๋อได้เลยครับพี่ชายสุดหล่อพี่ชื่ออะไรครับ ชื่อแจ็คครับผม โอ้โหสุดยอดเลยพี่ชื่อคล้ายๆผมเลย
พี่ชื่ออะไรอะ
ชื่อจู กูชื่อจูอยู่แล้ว
ขายจริงขายจริง
โอเคขอบคุณค่ะ
ตอนแรกบางจะใส่ช้างดาวมาด้วยแถลงข่าว
แล้วตอนนี้ว่างกันไหนวะ
ไม่หมายถึงว่าพี่ดีมบอกให้เอาผ้าใบมา ใส่สูทกับช้างดาวที่หา
ข่าวด่วนค่ะ วันนี้เรามาโรงแรมไม่เหงาก็กำลังท้องจะคลอดด้วยนะคะ ที่ฉันไม่ได้อยู่อ่ะ
เงาพระจันทร์เจ็บท้องวันนี้นะ ไปอันนี้เดี๋ยวเข้ามา
ฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้น ปกติเราจะพักฝั่งนู้นนะ รอบนี้ค่ะ อ๋ออยู่ที่ รอบนี้นี่พักแบบ คนลำฝั่งเลย
จะลองไหม
ไม่มีห้องพักเลย
ขอบคุณครับ เช่นกันครับพี่
ฝั่งนี้เหมือนเดิม
เดี๋ยวมา
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงข้างบนห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ ว่า ว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อนะคะ ขอตัวไปพักผ่อนเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นมาที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงหน่อยๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปวิ่งกัน ที่ฟิตเนสของโรงแรมนะคะ เดี๋ยวรอไปวิ่งกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็เพิ่งตื่นนะ <laughs> เสียงก็เลย <coughs> เสียงก็เลยแหบนิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวลงไปดูที่ฟิตเนสกันดีกว่า เดี๋ยวไปพาบังจูไปวิ่งกันค่ะ เดี๋ยวซ้าย
เฮ้ยโหขอดิ
โอ้ดีจ้ะ
สวัสดีครับ โอเคครับเฮ้ยนี่ไง
โอ้ยไม่มีใครมา
นั่งยืนก่อนเลย สวัสดีครับพี่
ดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่สดใสเช้า
สดใสมาก
โอ้
ไปค่ะ
พร้อมเปล่า
นี่แล้วก็นี่พี่อู๋มารอแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้บางยา standby
อยู่ค่ายนะอยู่ค่าย
อยู่ ที่ค่ายเพราะว่าดวงดาวน้อยมีรายการเหมือนกันครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ไซดาเนียด้วย
แล้วก็ใครเออใครเนี่ย
แล้วก็ไซดาเนียด้วยอีกคนหนึ่งนะคะ ก็เลยบางยารับหน้าที่อยู่ที่ค่ายมวยเดี๋ยวมาช่วงตอนเย็นนะทุกคนโอเค
โอ้ตื่นเช้าเลยนี้ผมก็ตื่นเช้า
เดี๋ยวเราไปดูบังจูวิ่งกัน
โอ้เงี้ย
โอเคค่ะ ตอนนี้บังจูก็วิ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวขึ้นไปอาบน้ำกันค่ะ ตอนนี้ดีมก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างที่บังจูวิ่ง ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมตัวไปที่เวทีมวยนะคะ ไปเหมือนเป็นแถลงข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวไปรอดูกัน ตอนนี้บังจูก็นั่งอยู่ เดี๋ยวรอขึ้นรถตู้แล้วก็เดินทางไปที่ลุมพินีกันเลย เบียร์
เมียทำหูฟังหูหลุด หูอยู่นี่
เขาเสกมาให้เธอได้ตลอด แต่ถ้าหาไม่เจอก็อีกเรื่องหนึ่ง
จัดไป
iPhone สิบเจ็ด Pro อยู่ไหนของใครของเราหรือของใคร
ขอได้ครับ
ของด้าเหรอ
Um, yeah, well, maybe no game plan, but then is, uh, is there any pressure to have like a, a big knockout or a
ที่นี่คือเราพยายามคนอื่นทำร้อยหนึ่งผมทำสองร้อยพี่แฟรงค์ผมผม ผมทำมากคนอื่นเยอะมากเลย แล้วผม ผมเอาชนะตัวเองได้ในทุกๆวันอะไรแบบนี้เราก็แบบคือเรามีวินัยมากๆเป๊ะมากๆทำทุกอย่างพอบนเวทีมันไม่เป๊ะอ่ะ บนเวทีมันไม่เป๊ะอย่างที่เราคิดอ่ะมันก็
กดดัน
มันทำให้เราแบบโอ้โหต้องพอเราเราตึงเกินในเรื่องของกิจวัตรแล้วเนี่ยครับในเรื่องการซ้อมการวิ่งการนอนการกินแล้วทุกอย่างเนี่ย มันส่งผลต่อต่อการชกด้วยไงเพราะว่า
อืม
พอเวทีมันไม่เป๊ะอย่างที่ผมคิดไว้แล้วอ่ะผมกลับกลายเป็นผมทำอะไรไม่ถูกเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็บังจูก็สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อย อาจจะไม่ได้เก็บบรรยากาศให้ดูเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเป็นสัมภาษณ์ก็เป็นถ่ายข้างในอะไรอย่างนี้ก็ เป็นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรม ตอนนี้กำลังกลับโรงแรมนะคะ ไป
เกงรองเท้านะครับ ถ้ามี
แสงอาทิตย์มีเดี๋ยวขึ้นไปสัมภาษณ์ที่ชั้น
ผ้าใบ จะโชว์บนเวทีมีโลโก้ติดเสื้อกางเกง
แล้วก็มีไปสนาม
แสงอาทิตย์วิ่งให้ดูวันนี้นะครับ ถ้าเลยวันนี้ไปบางทีเขาไม่ตรวจเพราะขั้นตอนมันเยอะ เพราะเราไม่ได้ตรวจเอง เราต้องส่งให้กสทชเขาตรวจ
คุณพี่แตนบอกยังว่าเขาต้องพี่แตนไม่ได้บอกเลยปะ
แล้วก็ จากสนามมวยเวทีลุมพินีแล้วไปที่หนึ่งก็คือโรงพยาบาลนะครับ
เขาต้องไปเลย
อาจจะสลับกันไปว่าที่ไหนที่หนึ่งก่อน พอไปครบสองที่แล้วแสงอาทิตย์มาห้องนี้ตอนหนึ่งชั่วโมงโอเคครับ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็พาบังจูมาตรวจร่างกายนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอคิว แล้วก็ต่อไปก็อาจจะไปที่เวทีมวยหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึง นักมวยก็แบบ เริ่มเพลียแล้วนะคะ เพราะว่า คุมน้ำหนักมาสองวันแล้ว เดี๋ยวไปรอดูพรุ่งนี้กันวันชั่งวันนี้ก็มาตรวจร่างกาย ก็เดี๋ยวไปรอดูกันว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะคะ
หูนี่เมื่อยเหมือนกันนะหู
อ่าตึง
One four four point eight, Sangathit misses weight.
ถ้าเกิดแบบว่าจะฝืนก็ ให้มันผ่านเลยมันก็ได้พักเร็ว มีเวลากินข้าวอะไร ก็
ถ้าไม่ไหวก็ บอกเขาว่าไม่ไหวไปไปเก็บของ แต่มันมีสี่โมงหรืออยากลองวิ่งดูก่อนแล้วถ้าเผื่อได้ดี เช้าเนี่ย
วันนี้วันนี้
ได้
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็บอกตรงไฟนี้แบบ บอกไม่ถูกเลย แล้วก็ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้บังจูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันพรุ่งนี้ให้เต็มที่ ผลออกมาเป็นยังไงไม่รู้แต่เชื่อว่าบังจูจะทำได้เต็มที่มากกว่าไฟที่แล้วแน่นอน ขอบคุณค่ะ
สองยก เจอเวที เคลียร์ ปั๊บ ปั๊มปั๊มโอ้ยเข้าปากบัง
Let's go.
ครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปเวทีครับสองทุ่มสามสิบนาทีครับฝากติดตามครับทางหน้าจอช่องเจ็ด เอช ดี ครับแสงอาทิตย์ครับวันนี้เราจะทำหน้าที่บนเวทีอย่างเต็มที่และสุดความสามารถฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
ผมลุยฮะ
กลับไปครับเจอกันครับผม
คือแบบว่าตอนนี้อยู่ที่สนามมวยแล้วตื่นเต้นมากแม่ คือตื่นเต้นสุดๆ ถ้าเป็นนักมวยก็คือจะยิ่งกว่านี้ เพราะว่าเข้าใจนักมวยแล้วว่าแบบยิ่งคนเยอะยิ่งสนามคนเยอะยิ่งเวทีใหญ่อะไรต่างๆ ก็คือจะตื่นเต้นสุดๆ ขอให้วันนี้นะคะไอจูทำหน้าที่ได้ดี จะยืนเชียร์เป็นกำลังใจกรี๊ดแบบวุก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 ว้าวนะคะ รอชมเลยจ้า
ก็แสงอาทิตย์วันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสสูงเพราะว่าจากไฟต์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือกดดัน แต่ไฟต์เนี่ยรอดูได้เลยว่าต้องมี ให้เห็นทำให้เห็นแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็เราก็รับหน้าที่แทนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ ตอนนี้พี่ๆน้องๆก็อาจจะเห็นสัมภาษณ์ความรู้สึกไม่ทุกคนนะ เพราะว่าเริ่มทยอยเข้าไปข้างในบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้พาด้าไปค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์พี่สาวบังจูกันนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าส่วนตัวก็รู้สึกว่าบังจูค่อนข้าง ไม่รู้ว่ากดดันหรือเปล่านะ เพราะว่า อ่าไม่ว่าจะชกแพ้ชนะหรืออะไรก็แล้วแต่มักจะมีดราม่าเสมอสำหรับแสงอาทิตย์ แต่ก็รู้สึกว่ายังไม่เห็นตัวยังไม่เจอตัวแต่ ก็ให้กำลังใจน้องชายแล้วกันนะคะ เพราะว่านั่นแหละให้กำลังใจ ค่ะ สวยนะวันเนี้ย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาถึงเวทีมวยแล้วนะคะ ตอนนี้คู่แรกกำลังเริ่มแล้ว
From
มารอดูคู่บังจูกันเลย
the
ก็
corner.
ความรู้สึกไฟต์นี้ก็ก็เชิงกดดันนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราทำเต็มที่และจะทำให้ดีที่สุด อืม บนเวที อาแชร์ด้วย ไฟต์นี้เป็นยังไง
สบายสบาย
สบายสบายใช่ไหม
ทุกคนคะตอนนี้กำลังจะเป็นคู่บังจูแล้วบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าตอนนี้เป็นคู่ยูนิคนะคะยูนิคชนะคะแนนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปบังจูจะเดินเปิดตัวแล้ว
โซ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  ตื่นเต้นมากทุกคนไม่หมดมานั่ง
ดูจังหวะดูจังหวะเออใกล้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  ตอนนี้ก็จบสามยกแล้วนะคะ จะมาประกาศผลแล้ว
After three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. All three judges have scored this contest in favor of your winner by unanimous decision.
ฝนตกและตอนนี้บังจูก็ชกชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอบังจูกันดีกว่า เพราะว่าบังจูออกมาแล้วเมื่อกี้เราดูแบบว่า เพลินเกินไปนะ ดูคู่พี่บีปตทด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเจอบังจูกันเลยดีกว่าทุกคน ตอนนี้เสียงแหบมากเพราะว่า เชียร์แบบ ไหนนักมวยอ่ะ
มองกันครับสีส้มสีส้มนะครับหนึ่งสองสาม
เจ็ดโพแม็ก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พบกับ คอยทำกับข้าวคอยทำอาหารคอยดูแลคอยให้กำลังใจเสมอครับ ผมไม่ได้เก่งเลยนะเมียแล้วก็ครอบครัวผมที่เก่งนะ ผมมีแค่หน้าที่ทำให้มันดีแต่ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังสุดยอดมากกว่าครับผม เครดิตให้เมียเลย
ออกลูกรักเมีย
ไม่ไม่น่าจะชนะไหม เนี่ย
สุดยอดเลยบัง
จบแล้ว
ดูยังเมื่อกี้โอ้โห
เป็นอะไรนักหนาวะ
ปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อก ดีใจวะดีใจครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็ แตกต่างจากการขึ้นลิฟต์ครั้งที่แล้วเลย
เออซึมซึมเลย
ไม่เป็นไรเราก็ปรับปรุงทุกไฟต์ครับเราไม่รู้หรอกว่าไฟต์นี้หรือไฟต์หน้าเราจะเสียใจหรือจะดีใจแต่ทุกครั้งครับขอให้เรา ได้บทเรียนไปจากมันครับผมก็ทุกอาชีพนะผมว่ามันก็ต้อง เป็นแบบผมแหละมียากมีง่ายแต่ว่ามันก็ไม่ได้ ง่ายทุกเรื่องไม่ได้ยากทุกเรื่องก็ต้องผ่านไปให้ได้แต่มันก็ผ่านไปในวิธีใดวิธีหนึ่งครับผมก็ ถือว่าวันนี้เราทำสำเร็จครับก็ enjoy กับ moment นี้ครับ สุดยอดไป
เอฟ ซี ยี่สิบหก
กลับไปเล่นเกม เอฟ ซี ยี่สิบหกครับออกใหม่วันนี้เลย สุดยอดมาก เฮ้ย
อ่ะ Open the door
Open the door อารมณ์ดีไหม Open the door.